สวัสดีครับสวัสดีครับผมผม
ครับก็สวัสดีครับเสี่ยบอยมาพอดีนะครับในงานบุญบ้านจำปาดงเหนือนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็เสี่ยเสี่ยบอยมาพร้อมกับ
ครับผม
เอฟ ซี นะคุณแม่เพชรสมรนะครับ
ชัยพร
ก็จะชัยพรนะครับ
อ่า
ก็จะมามอบนะครับ ก็จะมามอบปัจจุปัจจัยสนับสนุนครับชุมชนจำปาดงนะครับ บุญ กฐินนะครับ ปีนี้นะครับ ขออนุโมทนาสาธุนำนะครับ
ครับผม
สีได้จักขวดเนาะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ้าวนะครับได้เท่าไหร่ก็ตามศรัทธานะก็ขอครับ
อ่า ครับผมครับผม
สุขภาพแข็งแรงนะครับเป็นอนุโมบุญในครั้งนี้นะครับ
ครับผม
สนับสนุนนะครับเครื่องดื่มนะครับเครื่องดื่ม
ครับผมอ่า
นะครับ ก็ขอให้คุณแม่อายุดีมีแหงนะครับอยู่ดีมีแหงมั่นยืนมั่นยืน
ครับผม คร
นะคัรับสาธุสาธุครับ
บผมเอา เอาเอาผู้ใหญ่เหมามีอะไรจะพูดกับคุณแม่เส้นสมรไหมครับ
เอาพ่อจะเมาพ่อจะเมา
อ่า
ครับ สวัสดีครับเสี่ยบอย
ครับผม
แล้วก็คุณแม่สมรชัยพรนะครับ
ครับผม
ซึ่งท่านก็ให้การสนับสนุนมาตลอดนะ
แปดมันมากคุณแปดข้างหลัง
เมื่อนี้เป็นบุญบ้านจำปาดงเหนือนะครับบุญกฐินนะครับก็
ครับผม
อ่าอ่ามื้ออื่นนะครับมื้อนี้เป็นมื้ออื่นเป็นมื้อโฮมมื้อนี้เป็นมื้อเตรียมนะครับ
มื่อเนี่ยมื่อ
โอ้มือเตียบเนาะ
อ่าครับผม
ครับผมโอ
อ่ามื้อ้นี้เสี่ยบอยมากก็
มื่อนี่กินดอกก็บ่แม่น
ขอขอบคุณนะครับเสี่ยบอยอ่าในทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดี
ครับผม คุณแม่
อ่าคุณแม่สมร
เพชรสมรชัยพร
เพชรสมรชัยพรนะครับ
อเมริกา
จากอเมริกานะครับ
ครับผม
เพื่อนก็ สนับสนุนเฮ้ามาเป็นตลอดนะครับก็
ครับ
จะประดงจะประดงเหนือห้วยน้ำเที่ยง สรศรีนะครับก็ขอขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคุณแม่ขอัให้เจริญขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อขอให้อายุยืนหมื่นหมื่นปีเด้
คร บ ครับผมเอาผู้ใหญ่บ้านหัวน้ำเพียงผู้ใหญ่บ้านเพียงมือนั่นผมไปเฮ็ดอันผาป่าเด้เออ
อสาธุ
พอกันนะครับผม
อ่าพอเนาะอ่าครับผมครับผม
ลงเรียนหัวในเที่ยง
โอ้พอหัวน้ำเที่ยงเนาะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ คุณแม่ทิพย์
เพชรสมรครับ
เพชรสมร
ชัยพร
ชัยพรนะครับเพราะ
ครับผม
ก็เพิ่งรู้จักนะครับ ผมในนามตัวแทนของบ้านห้วยน้ำเที่ยงนะครับก็ รู้สึก ดีใจนะครับ ที่ได้มาร่วมงานบุญบ้าน จำปาดงเหนือครับผมมื้อนี้กับข้าวแซ่บครับแต่น้ำแบบฮีเพิ่นมาบ่มีน้ำเหมือนว่านะครับที่รบกวนคุณแม่นะครับวันนี้ฮะ
จำปาดง ครับ
อันน้ำมัน เดี๋ยวนี้อุดมสมบูรณ์มันห้วยก็จะแข้งอยู่ได้ครับ ครับขอบคุณมากขอให้
อ่าโอเค
ไปซื้อบีก่อนนะ
คุณแม่นะครับ เจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานนะครับ
ซื้อมาไม่ได้บี
แล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยครับ
มันได้แต่เนื้อไม่ได้แนวกิน
ครับผม
ขันมันขันมันเหลือไส้เอามาทันทีน้ำเด้
นะกินไม่ได้ เดี๋ยวไปหาเบิ่งบี
เอ
อครับผมขอบคุณครับ
ออ่าขอบคุณครับเอาเอาผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านหัวน้ำเที่ยงครับผม
ครับผมสำหรับผมนะครับผมต้องขอขอบพระคุณนะครับผมกับทุกท่านนะครับผมกับทางเสี่ยบอยนะครับช่วยนะครับผมช่วยได้กับทางคุณแม่
อ่า เพชรสมรครับชัยพรครับผม
เพชรสมรชัยพรนะครับท่านก็ช่วยมานะครับผมทางบ้านนะครับผมกับช่วงที่พวกผมทำประปานะครับผมท่านก็ช่วยมานะครับผมในช่วงนั้นนะครับผมยังไงก็ผมต้องขอขอบคุณท่านนะครับผม
ครับผม
ครับ
ยัง
เสี่ยบอยด้วยเสี่ยบอยด้วย
มีความหวังนะพร้อมกับ
ลืมขอบคุณเสี่ยบอย
ทีมงานนะครับทางที่สำคัญก็เสี่ยบอยนะครับผมเสี่ยบอยนะครับผมนะต้องขอขอบคุณนะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับผมครับครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่านี่ครับคุณแม่เพชรสมรชัยพรวันนี้ผมช่องเสี่ยบอยหมูสดลูกชายอีเมลเอามามอบให้แล้วเด้อตามวัตถุประสงค์ของอีเมลโทรหาผมจริงกลางถ้ามีบุญมีงานบ้านจำปาดงจะต้องบ่ขาดเนาะครับเนาะน้ำใสใจจริงเนาะครับเนาะจากคุณแม่เพชรสมร อเมริกาชัยพรเนาะอ่า โอเคครับขอบคุณครับครับ ครับผม
ขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อครับ
อ่าโอเคครับ
ซอยเหลือผมมาตลอดครับผม
ขอบคุณครับ
ฝากเป็นลูกเป็นเต้าน้ำในเด้อ
อ่าโอเคครับผม
เอาหัวไปเผาเอาหัวไปเผาเอาหัวไปเผา กินแต่เหล้าบ่สนใจลูกเมีย เอาหัวไปเผาเอาหัวไปเผาเอาหัวไปเผา กินแต่เหล้าก็ซ้ำเศร้าจ้า
เต้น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 
เราได้พูดอวดมั่งอวดมี จกเงินซื้อข้าว
ครับบรรยากาศผมอยู่ที่บ้านจำปาดงครับบ้านผู้ใหญ่บ้านเหมาเนาะอ่าวันนี้ก็อ่า ไปง่ายๆก็คือมืออื่นบุญกฐินอ่าบุญบ้านจำปาดงครับมือแรงเพื่อนกับมือม่วนซะก่อนนะครับเนาะอ่า
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
นี่ครับวันนี้ผมก็มาโอ้มา
ผู้ใหญ่เหมาเมาแล้ว
ร่วมงานเนาะครับเนาะอยู่ที่บ้านผู้ใหญ่บ้านจำปาดงผู้ใหญ่บ้านเหมานะครับเนาะ
ใจเขาสีขาด
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีคุณแม่เพชรสมรชัยพรเด้อขอบคุณครับขอบคุณครับอีเมลเพชรสมรชัยพรเด้อฮะ
สุดยอดแล้วครับสุดยอดแล้วครับ
สุดยอดนะครับเนาะอ่าครับผมขอบคุณครับ
ครับผม ติดตามตลอดครับติดตามตลอดครับ
ครับผม
ผม
โอ้ยแย่
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ ขาดแล้วเอ้ย
ไม่ยังขึ้นจะขาดไว้เนี่ย
คือว่าผัวเหมือนกัน
เอ้า
เฮ้เฮ้เอาว่าไปไม่เพิ่น เรียนเพิ่น
โอ้เขาจะเปลี่ยนชุดอันนี้เลย
เอาไปใส่กระโปรงมาไปมันจะเย็น
อันนี้ชุดฟรีสไตล์
อ๊บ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 สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่เพชรสมรชัยพรเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ
แม่อายุแข็งแรงเด้อ
อ่าเมื่อนี้อีเมลเอาน้ำมาให้แล้วบ่ธรรมดาแล้วนะ
มอบมอบความสุขให้ก็ให้ความสุข
ครับผม
สู่คุณแม่
ฮะคุณแม่อะไรนะครับ
แม่เพชรสมร
อ่า
มอบความชัยพรนะครับมอบความสุขให้กับลูกหลานก็ลูกหลานก็ขออวยพรให้คุณแม่มีความสุขเหมือนกันนะครับ
ครับผม อ่า ครับผม ดังป๊อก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  เออ นอนหลับ สุขน้ำ เอาผู้ช่วยผู้ช่วยผู้ช่วย เอาเต้นหน่อยผู้ช่วยผู้ช่วยเต้นหน่อย
มันอยู่ไกลบ่ได้
อันนี้ผู้ช่วยนะครับผู้ช่วยจำปาดงครับเอาช่วยแกครับ โอ้ อ่าอีแม่เพชรสมรชัยพรเนาะครับเนาะนางล่ำมือนี่กับคอแห้งคือกันครับผู้ใหญ่บ้านกะ
นักร้องนักร้องครับครับ
ได้กินแล้วเด้ผู้ใหญ่บ้านได้กินแล้วเด้อ่า
เหลือเหลือแต่นักร้อง
ฮะผู้ช่วย แต่ว่าฮะ
คอแห้ง
อะไรครับ
สบายนัก
โอ้อยากกินตับปลายเนาะครับเนาะอ่า
นักร้องนักร้อง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีคุณแม่เพชรสมรชัยพรมอบให้ไปเลยสำหรับค่าอาข้าวต้มขนมสะโพงสปายเนาะอ่านักร้องอ่า
ไป
อ่าโอเคขอบคุณคุณแม่เพชรสมรครับผมอ่าขอบคุณแม่เพชรสมรครับ
แถมไปสามเพลงรวด
ขอบคุณ แม่เพชรสมรนะคะ ขอบคุณสำหรับน้ำใจที่ให้นางนางรำแล้วก็นักร้อง
อ่าขอบคุณ
นักร้องเช่นกัน
นะครับตอน
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี้เป็นเป็นนักร้องแล้วไม่ใช่นักรำ
ขอบคุณครับวันนี้ก็แม่ผู้ใหญ่บ้านเนาะก็เมาแล้วเดี๋ยวนี้นะ <laughs> แม่ผู้ใหญ่บ้านเมาเด้อครับตอนนี้เด้อคุณอะ อะไรครับ
แม่ผู้ใหญ่บ้านเราเลยนะ
โอ้เป็นไงแม่วันนี้เป็นไงมีความสุขใช่ไหม
มีความสุขจังเลย
อ่า
นั่งเฝ้าตู้นาตุลัง นั่งเฝ้าตู้นาตุลังแถมคุยเสียงดังบ่ยานสามเมียเอาผัวไปเผาเอาผัวไปเผาเอาผัวไปเผา มันกินแต่เหล้าบ่ซ้ำเศร้าจ้าเถื่อ เอาผัวไปเผา มันกินแต่เหล้าบ่ซ้ำเศร้าจ้าเถื่อ น่าเบื่อน่าเบื่อที่สุดกินเหล้าแล้วพูดอวดมั่งอวด